ฝนตก สิบ ชั่วโมงรวดเมืองตราดจมบาดาลชี้น้ำท่วมหนักที่สุดในรอบ สามสิบ ปี จังหวัดตราดวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมเกิดฝนตกหนักในทุกอำเภอของจังหวัดตราดจนทำให้ปริมาณฝนสะสมมากกว่า หนึ่งร้อย มิลลิเมตรโดยเฉพาะเขตอำเภอเมืองตราดในเขตเทศบาลเมืองตราดตำบลวังกระแจะตำบลหนองเสม็ดตำบล เนินทรายมีน้ำท่วมถนนสายหลักและถนนสายรองตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกาซึ่งเป็นช่วงที่นักเรียนเลิกเรียนและช่วงเวลาเลิกงานของชาวตราดส่งผลให้การสัญจรในช่วงเวลาดังกล่าวเป็นอุปสรรคเป็นอย่างมาก โดยเขตเทศบาลเมืองตราดที่หน้าโรงเรียนเทศบาลชุมชนวิมลวิทยาถนนเทิดจรัญมีน้ำท่วมผิวจราจรสูง สิบถึงยี่สิบ เซนติเมตร ท่ามกลางผู้ปกครองที่กำลังขับรถยนต์และรถจักรยานยนต์ เดินทางมารับลูกหลานกลับบ้านขณะที่ถนนสันติถนนสมานมิตรถนนชัยมงคลหน้าโรงเรียนอนุบาลตราดหน้าศาลากลางจังหวัดหน้าจวนผู้ว่าราชการจังหวัดตราดมีน้ำท่วมขังเช่นกัน ส่วนถนนเทศบาลสาม ห้าและถนนสุขุมวิทช่วงหน้าร้านเมซุปเปอร์มาร์เก็ตเป็นพื้นที่ที่ถูกน้ำท่วมหนักที่สุดมีระดับสูงประมาณ ยี่สิบถึงห้าสิบ เซนติเมตร รถยนต์ด้วยความยากลำบากเนื่องถูกท่วมทุกช่องทางการจราจรขณะที่เทศบาลเมืองตราดได้ให้ชุดป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนำรถดับเพลิงมาช่วยผลักดันเพื่อเร่งการระบายน้ำ เบื้องต้นนายสุรศักดิ์พูดพัฒน์นายกเทศมนตรีเมืองตราดได้ตั้งศูนย์ประสานงานชั่วคราวเพื่อช่วยเหลือประชาชนบริเวณชั้นหนึ่งสำนักงานเทศบาลเมืองตราด และสามารถแจ้งขอความช่วยเหลือได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ขณะที่ถนนสายตราดแหลมงอบช่วงบริเวณหน้าทางเข้าวัดลำดวนถึงสามแยกหนองเสม็ดถูกท่วมขังทั้งหมดสี่เลนยาวเกือบหนึ่งกิโลเมตร ความสูงประมาณ ยี่สิบถึงสี่สิบ เซนติเมตร การสัญจรทำได้เพียงสองช่องทางขณะที่รถเก๋งและรถจักรยานยนต์บางคันเครื่องดับหลายคันหลังขับขี่ฝ่าน้ำท่วมซึ่งสำนักงานเทศบาลตำบลหนองเสม็ดได้ส่งกำลังไปช่วยเหลือประชาชนที่เดือดร้อนจากน้ำท่วมในครั้งนี้เช่น ส่วนถนนสายสุขุมวิทในตำบลอวังกระแจะและตำบลเนินทรายมีน้ำท่วมผิวจราจรเช่นกันส่วนใหญ่จะเป็นจุดที่เป็นทางโค้งและพื้นที่ต่ำกว่า สิบ จุดระดับน้ำประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เซนติเมตร สำหรับน้ำท่วมในครั้งนี้ในพื้นที่ไม่เคยเจอเหตุการณ์น้ำท่วมหนักขนาดนี้มาก่อนโดยเฉพาะในพื้นที่ตำบลหนองเสม็ดไม่เคยมีน้ำท่วมถนนถึงสี่เลนแบบนี้ซึ่งถือว่าหนักสุดในรอบ สามสิบ ปีหลังจากที่มีฝนตกหนักตลอดทั้งวันนานกว่า สิบ ชั่วโมง